เหล่านี้ไม่ใช่มาง่ายๆนะคะ มันต้องผ่านประสบการณ์และการกรองมาทั้งสิ้นนะคะสำหรับเคล็ดลับครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ สี่ วิธีการบริหารงานในครัวให้มีประสิทธิภาพ
ถ้าพูดจบคนกดปิดได้เลย
นะคะคนทำงานบริหารจัดการร้านอาหารเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เรื่องที่หนึ่งระบุปริมาณวัตถุดิบให้ชัดเจน แปลว่าอะไรคะ แปลว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง ถูกใช้ปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละวัน ราคาต้นทุนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั้น จะต้องใช้ให้มันคุ้มค่า เห็นไหมคะ เรื่องเดียวเลยนะ แต่เราจะต้องรู้เลยตั้งแต่รู้ว่าใช้อะไรเท่าไหร่ เช่นเราบอกวันนี้เราจะแกงเผ็ดเป็ดย่างขายสักแปดที่ แปดที่เราก็ใช้เนื้อเป็ดย่างสักเอ่อครึ่งกิโลพอ เนี่ยมันต้องกำหนดใช้ แล้วเราซื้อมากิโลหนึ่งจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร economic of scale ซื้อมาโลหนึ่งจะถูกกว่าโลละสองร้อยบาท ใช้ครึ่งโลก็ใช้ไปร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไปทำให้ได้แปดที่แปดที่ใช้ที่ละร้อยยี่สิบบาท ในแปดที่ใช้อะไรบ้างเห็นไหมกำหนดให้มันชัดเจนเด็กจะรู้ว่าหนึ่งพอชั่นใส่เนื้อใส่เนื้อเป็ดย่างประมาณ แปดสิบ กรัมถึงหนึ่งร้อยกรัมอย่าเกินนี้ เราก็จะรู้ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นี่คือวิธีบริหารต้นทุนด้วยนะคะ ข้อที่สองลดของเสียในร้าน เราเรียกว่า food waste ของเสียเยอะมากในในร้านอาหาร แต่ถ้าเราลดได้มันจะดีกว่าไหม มันก็จะมีเคล็ดลับในข้อย่อยของข้อนี้อีกเจ็ดข้อหลักอยากให้ฟังกันนะคะ สิ่งที่เป็นของเสียในร้านธุรกิจอาหารจะประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งเตรียมของไว้มากเกินไป เราเรียกว่า over production เตรียมไว้เยอะเชียวนึกว่าวันนี้ลูกค้าจะกินอะไรคะ ผัดไทยสักยี่สิบจานมาจริงห้าเองอะเราลวกกุ้งไว้โลหนึ่งอะกุ้งที่ลวกแล้วทำไงคะ เห็นไหมการประมาณการยอดขายแบบนี้เป็นการประมาณก่อนการยอดขายที่ผิด ถ้าเราบอกว่าประมาณว่าจะมายี่สิบเราบอกทำไว้สิบที่สิบน่ะปรุงกุ้งลวกเอาไว้แค่ห้าก็พอ อีกห้าเราทำทัน เพราะช่วงกลางวันผัดไทยไม่ถึงห้าหรอก เราต้องต้องประมาณการเอา นี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้นะคะสอง unnecessary inventory inventory ก็คือว่าเราสต็อกวัตถุดิบไว้เยอะเกินไป วัตถุดิบต่างๆ ถ้าเราจัดไว้เป็นระเบียบเราจะหาของเจอหาของง่าย ไม่ใช่ซุกน้ำตาลไว้ที่ซุกพริกไว้ที่ซุกผักไว้ที่ หาเวลารวมกันเจอถั่วฝักยาวเจอสามที่รวมกันได้สามโล แล้วเวลาถามซื้อทุกวันเลยซื้อวันละโล แต่ตอนนี้เลยต้องไปอยู่สามโลทำไงคะถั่วโลละห้าสิบเห็นไหมคะ ถ้าเราจัดระบบระเบียบผักใส่แยกไว้แต่ละประเภทติดป้ายชื่อชัดเจนใครมาเปิดหาก็เจอ ในครัวมีสี่คนหลักเปิดตรงไหนก็เจอของ เพราะเรารู้ว่าตู้นี้คือตู้ของแห้ง ตู้นี้คือตู้ของสด ตู้นี้คือตู้เนื้อสัตว์ ถ้าเราจัดแบ่งประเภทไว้เรียบร้อย แบ่งแยกอย่างชัดเจน ติดป้ายไว้อย่างชัดเจน การบริหารจัดการสต็อกก็จะง่ายนะคะสามเสียเวลาในการเดินทางไปซื้อของโดยไม่มีการวางแผนสำคัญมาก อันนี้คือค่าใช้จ่ายที่มันจะเสียไป ซื้อวันนี้ซื้อครึ่งโลพรุ่งนี้ซื้อครึ่งโล วันรืนซื้อครึ่งโล โอ๊ยตายแล้วทำไมไม่วางแผนล่ะคะ บางอย่างมันเก็บได้นะคะ ทัวร์เนี่ยเราเก็บได้ อะไรที่เราเก็บได้วางแผนไว้นะคะ โฟลว์การทำงานไม่มี หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราบอกว่าอาหารต้องออกยังไง ตั้งแต่ครัว ครัวออกมาผัด กระทะที่หนึ่งผัดผัดออกมาเสิร์ฟใส่จานตกแต่งจานเรียบร้อยแล้วส่งออกมาข้างนอกหนึ่ง สอง สาม สี่เสิร์ฟใส่วางช้อนแล้วเดินไปห้าห้าเลย ไม่ใช่ย้อนไปย้อนมาเอากระทะที่หนึ่งเสิร์ฟแล้วผัดเสร็จแล้วมาวางไอ้นี่วิ่งไปหยิบผักอยู่ตรงนั้นแล้วมาจัดจานใส่เอาหยิบผักกาดอยู่ตรงนี้หยิบแครอทตรงนี้มาแต่งจานแล้วจึงจะวิ่งเอามาไว้ให้ที่ข้างหน้าให้เขาเสิร์ฟไอ้ที่เสิร์ฟก็ไปหากระบะช้อนหากระบะช้อนไม่เจอวิ่งอีกเสียเวลาเห็นไหมแต่ถ้าเราวางระบบไว้เป็น process นับไปเลยไปแล้ววนกลับมาไปรอบเดียวไม่ใช่หมุนไปหมุนมาเดินไปเดินมาเสียเวลาเสียเวลาและเป็นไงลูกค้าเบื่อรอนาน ลูกค้าเบื่อเรื่องการรอนานที่สุด อาหารครัวบอกว่ารู้ผัดภายในสามนาทีที่แม่บอก แต่ถึงข้างนอกกว่าจะเสิร์ฟได้ใช้เวลาสองนาทีกลายเป็นห้านาทีเราบอกว่าอาหารตั้งแต่ลูกค้าออเดอร์ปั๊บแล้ววิ่งไปในครัวแล้วออกมาเสิร์ฟขอให้ภายในสามนาทีไม่เกินนี้ ลูกค้าจะประทับใจเรานะคะ ข้อสุดท้าย การรอคอยนานๆของลูกค้าเนี่ยมันย้อนกลับมาเรื่องนี้ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆนะคะ ต้องซ้อมค่ะซ้อมซ้อมผัดซ้อมเสิร์ฟเราจับเวลาเอานับหนึ่งสตาร์ทวิ่งเลยค่ะ ถ้าสั่งกะเพราเผ็ดเป็ดย่างกี่นาทีนับเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านับเลยค่ะ ในครัวจะต้องเตรียมอะไรไว้ก่อนตึ๊ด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 จนกระทั่งเสิร์ฟถึงมือลูกค้านะคะ ข้อผิดพลาดในการทำเมนูผิด อันนี้แก้ไขโดยการยังไงคะ ทวนค่ะ ทวนค่ะ คุณลูกค้าคะเมื่อสักครู่ขอทวนเมนูนะคะที่ลูกค้าสั่งนะคะกะเพราเผ็ดเป็ดย่างไข่ดาวไม่สุกใช่ไหมคะทวนเมนูกับลูกค้าค่ะ ก่อนสั่ง ก่อนเอาไปสั่งให้ในครัว และในครัวเช่นกัน ในครัวก็ต้องทวนกันนะคะ เมนูต้องทวนกันนะคะ ว่าเมนูที่เขาสั่งมามีอันนี้นี่นี่นี่โอเคแล้วเสิร์ฟตรงโต๊ะนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ การทำงานซ้ำๆหลายขั้นตอนไม่มีการพัฒนาขั้นตอนต่างๆ ที่ทำให้งานนั้นสั้นลง ก็ทำให้เสียเวลากัน การลดเรื่องการการเสียเวลาได้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายได้สูงสุดค่ะ เพราะถ้าเราเสิร์ฟ ร้อนของร้อนของสดของใหม่เสิร์ฟทันเวลาลูกค้าพึงพอใจลูกค้าจะ มาทานซ้ำและบอกต่อ เราก็จะมีการหมุนเวียนของลูกค้าได้ พอมีการหมุนเวียนของลูกค้าได้รายได้เข้าร้านไหมคะ เข้าร้านเห็นไหมคะ การที่เราหมั่นที่จะคอยสอดส่องดูแลกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดของร้านเรา ในทุกขั้นตอนหลักเนี้ยมันก็จะทำให้ลดการสูญเสียในร้านได้นะคะ กลับมาที่ข้อใหญ่นะคะสี่เคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามความสุขของพนักงาน สำคัญมากนะคะ บางคนเห็นแต่ความสุขของลูกค้า แล้วลืมพนักงาน เราบอกแล้วว่าลูกค้าถูกเสมอใช่ ลูกน้องก็เช่นกันค่ะ ลูกน้องก็ต้องให้ความสุขเขา ต้องให้เขากินอิ่มนอนหลับสบายนะคะ พักผ่อนในในเวลาที่เหมาะสมนะคะ มีเวลาพักเขาชัดเจนค่ะ เดินได้พักผ่อนได้ในเวลากำหนดกันไว้ค่ะ รอบแรกพักกี่คนพักกี่นาทีนะคะกำหนดให้ชัดเจนนะคะกำหนดคนที่จะรับมือต่อนะคะ มือสำรองมือต่อนะคะ ช่วงเที่ยงระหว่าง สิบเอ็ดโมงจนถึงบ่ายโมงไม่มีพักไม่มีเบรกนะคะ เด็กจะพักแรกคือก่อน สิบเอ็ดโมงกันหลังบ่ายโมงไปแล้ว นี่คือเรากำหนดกันร้านอาหาร ช่วงนาทีทองก็คือช่วง lunch hour ถูกไหมคะถ้าคุณไม่ ขายช่วงนี้ไปขายช่วงไหนคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากำหนดเวลาไว้ชัดเจนแน่นอนเด็กก็จะรู้ว่าเขาจะได้พักช่วงไหน เขาจะได้หยุดเบรกทานข้าวช่วงไหน เขาจะรู้ว่าเขาจะต้องเตรียมตัวรับศึกที่ลูกค้าเข้ามาช่วงไหน จะได้เตรียมตัวให้พร้อม กินข้าวให้พร้อมเลยลูก เพราะเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงนี้จะไม่ได้กินแล้วนะคะ จะต้องดูแลลูกค้านะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ คิดนอกกรอบ สำคัญมากนะคะ ก็คือการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ คิดนอกกรอบ ร้านอาหารเราจำเป็นจะต้องเสิร์ฟแบบนี้ไหม สมมุติบอกว่า เอ้ย เรามี เรามีจานชนิดหนึ่งอยู่ เราบอกว่าร้านอาหารเราส้มตำใส่ถาดใช่ ส้มตำฉันใส่พานได้ไหม ได้ สวยอะ ก๋วยเตี๋ยวฉันใส่ชาม ก๋วยเตี๋ยวฉันใส่กะลาสวยๆไหมที่เขาขัดเงาแล้วก็แกะแกะฉลุสวยไหม หรือก๋วยเตี๋ยวฉันใส่หม้อไฟได้ไหม นี่คือการคิดนอกกรอบที่มันจะสร้างความน่าประทับใจและความเอ่อความแตกต่างอย่างชัดเจนให้กับลูกค้าได้นะคะ ฝากไว้นะคะ สี่ เคล็ดลับในการบริหารในครัวให้มีประสิทธิภาพนะคะ ในครัวก็ต้องช่วยกันคิดค่ะ เพื่อที่ข้างหน้าจะได้ไปได้ต่อเนาะ